ผมคุยกับอาจารย์ปิยบุตรหลายครั้งนะมุมหนึ่งที่อาจารย์ปิยบุตรจะตั้งเป็นข้อสันนิษฐานว่าทำไมอนาคตใหม่ถึงถูกยุบ เพราะไปโหวตสวนพรกโอนกำลังพลสภาชุดที่แล้วคุณพิธาก็โหวตด้วยถูกไหมครับ
ครับ
ครั้งนี้คุณพิธาวิเคราะห์ไหมว่ามันมีจุดเปลี่ยนอะไรแบบที่อาจารย์ปิยบุตรเคยเชื่อตอนนั้นไหมว่าทำให้อนาคตใหม่ถูกยุบแล้วครั้งนี้ก้าวไกลไปมีจุดเปลี่ยนอะไรที่ทำให้อยู่ในความเสี่ยงแบบนี้
ผมก็ไม่สามารถที่จะเดาใจใครได้แต่ว่าเนื่องจากหลายๆเรื่องผมไม่ได้เชื่อว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ผมก็ยังรู้สึกเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกระจายอำนาจที่เอาอำนาจออกจากคนกลุ่มหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทลายทุนผูกขาดที่เอาความมั่งคั่งแล้วก็อำนาจออกจากคนกลุ่ม 1% ของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นการปฏิรูปกองทัพเพื่อที่จะให้ทหารเนี่ยเป็นทหารที่มีความเป็นมืออาชีพแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยสามารถปลดงบประมาณออกมาในการแก้ไขปัญหาเรื่องเกี่ยวกับภาวะโลกร้อนสังคมสูงวัยอะไรก็แล้วแต่เนี่ย อันที่หนึ่งเลยเนี่ยผมยังคิดว่ามันเป็น perception อยู่นะ คือผมได้คุยกับนายทหารผมได้คุยกับ เจ้าสัวพอผมได้คุยกับพี่น้องข้าราชการเนี่ยพอเขาฟังผมอะไอ้วิตกจริตหรือว่า paranoid อะไรพวกนั้นมันเริ่มหายไปเขาเลยว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
แต่คนจะเข้าใจเหมือนที่คนที่ได้มาคุยกับคุณพิธาจำนวนมากพอหรือเปล่า
เสียดายตรง ที่ยังต้องใช้เวลาตรงนี้
มันเลย3เรื่องนี้เลยอีกเป็นอีกมุมหนึ่งที่รู้สึกว่ามันไปกระทบ ไม่ว่าจากการกระจายอำนาจทลายทุนผูกขาดปฏิรูปกองทัพ
สองมุมมันมุมหนึ่งก็ผมก็เชื่อว่าแค่3คำเมื่อกี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้กระดิ่งในใจของประชาชนดังขึ้นได้
ใหญ่พอแล้ว
และออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงอย่างถล่มทลายเป็นประวัติศาสตร์ในปีที่ผ่านมาทำให้ผมชนะเลือกตั้งแต่ในขณะเดียวกัน มันก็กลายเป็นดาบสองคมที่ทำให้ผมไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีเช่นเดียวกัน
รวมถึงทำให้พรรคก้าวไกลอยู่ในความเสี่ยงจะถูก
และทำให้ว่าอยู่ในความเสี่ยงนี้แต่ผมถามว่า ถ้าเราเอา nation first เอาประเทศไทยมาเป็นที่ตั้งไม่ต้องคำนึงไม่ต้องดูหน้าผมหรือว่าไม่ต้องดูพรรคก้าวไกลก็ได้แต่นี่คือสิ่งที่ประเทศต้องการจริงหรือเปล่า คือเราต้องการระบบเศรษฐกิจที่ทำงานให้กับคนทุกคนไม่ใช่แค่คนบางกลุ่มใช่หรือไม่ เราต้องการแต่ละจังหวัดที่สามารถจัดการตัวเองได้และสามารถสู้กับภัยต่างๆที่เราไม่คุ้นเคยอย่างเช่นภัยโควิดไฟป่าใช่หรือไม่ เราต้องการทหารที่เป็นมืออาชีพมีสิทธิ เสรีภาพมนุษยชนสิทธิมนุษยชนในกองทัพและเผลอๆทำให้กองทัพ ลีนขึ้นจนกระทั่งมีงบประมาณสามารถ
ทำอย่างอื่น
ไปซื้ออาวุธหรือว่าไป develop technology เพื่อสู้กับภัยคุกคามที่ไม่ได้มาในรูปแบบแบบเดิมๆแบบอาจจะเป็น cyber attack เป็นอะไรอย่างนี้ไปแล้วก็ได้ใช่หรือไม่ถ้าเกิดคุณคิดว่าแบบนี้ใช่เนี่ยคุณก็ลบก้าวไกลออกคุณก็ลบพิธาออกแล้วคุณก็ลองมองหาดูว่าพรรคแบบไหนที่พูดแบบที่เราต้องการที่จะทำแล้วก็เข้ามาร่วมกับเราเผอิญตอนนี้ มีพิธากับมีก้าวไกลแล้วก็มีชัยธวัฒน์อยู่ แต่ว่าผมคิดว่ามันมีพื้นที่สำหรับทุกคนอะการเมืองสำหรับของพรรคก้าวไกลมันไม่ใช่ว่าคนนี้ไม่ใช่ zero sum game zero sum game หมายถึงว่าพอคนนี้ได้คนนี้ต้องเสีย มันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น มันหมายความว่า win win ให้กับคนทุกคนไม่ว่าจะเป็นอดีตที่ เคยผ่านมาก่อนกับอนาคตที่ยังไม่ได้เกิดขึ้น คุณจะให้ไม่อยากให้ อย่างที่บอกผมรู้ตัวว่าผมไม่สมบูรณ์แบบ แต่คุณจะไม่อยากให้คนวัยกลางคนอายุ 43 กว่า ผ่านมาทั้งต่างประเทศ ผ่านมาทั้งต่างจังหวัด ผ่านมาทั้งเอกชน ผ่านมาทั้ง public policy เรียนด้านนี้มาโดยตรง ให้เป็นทรัพยากรของประเทศนี้ในการ พยายามที่จะเป็นสะพานเชื่อมไปอย่างนี้หรอ ถ้าอย่างนั้นแล้วคุณจะให้ใครเป็นคนที่จะช่วยกันสร้างอนาคตในต่อไป เพราะคุณก็รู้อยู่แล้วว่าอนาคตแบบที่มันเคยผ่านมาใน 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันไปต่อไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจได้ข่าวว่า World Bank ออกมา แล้วก็เข้าใจว่า Nation ก็ออกข่าวด้วยว่าอัตราการเจริญเติบโตเราถ้าไม่รวมเมียนมาไม่รวมกัมพูชา ไม่รวมลาวเราต่ำสุด ใช่ไหมตลาดหุ้นในช่วง ถ้าเกิดคุณไม่ได้เป็นคนที่ยากไร้เป็นคนชนชั้นกลางพอดีถึงชนชั้นสูงเนี่ยตลาดหุ้นนี่หายไปเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เรื่องการเมืองอย่างเดียวแต่ทุก analyst report ทุก house เขาก็ต้องบอกว่าเนี่ยเรื่องเสถียรภาพทางการเมืองเป็นสิ่งที่ต่างชาติกังวล ไม่ว่าจะเป็น financial market หรือไม่ว่าจะเป็นการลงทุนจากต่างประเทศ หายไป 15%ภายใน1ปีเป็นตกเป็นอันดับ3ของโลก ตามหลังตุรกีโคลัมเบียแล้วก็ไทยมันบอกอะไรอย่างหนึ่งว่าถ้าเราไม่ disrupt ตัวเอง เราหาคนกลางที่จะเป็นสะพาน เราจะถูก disrupt โดยต่างชาติ เราต้องทำให้ชาติเราเข้มแข็งแล้วจะเข้มแข็งได้ก็คือระบบเป็นเสถียรภาพ
ทางการเมือง
เพื่อที่จะให้มันเป็นระบบนิเวศที่มันดูแลซึ่งกันและกันเองไม่ต้องมาจับหนูตัวเดียวเผาทั้งนา
ครับ